สวัสดีครับ มาพบกับผมเวลาทศรัสมิ์วันนี้ผมนั้นมีแนวทางเด็ดๆตัวเลขโดนๆของ พ่อบุญรอดมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันนะครับ ถ้าเราพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพ่อบุญรอดเนาะค่ะเนาะ
ครับ โอ้ยวันพ่อ พ่อก็นำทั้งของตาทองสุขทั้งของเจ้าของเนี่ยเดี๋ยวว่าของตาทองสุขก็บ่ เป็นพิษเป็นไผ่ให้
จ้าของคุณพ่อวังหนึ่งเขามาตัวใดก่อนคุณพ่อคะ
ครับ
เราที่แปดตรงรถนะ
โอ้เขาสิบแปดตรงโลดวะติเป็นเลขคำนวณบ่คะหรือว่าเลขอันใดคะพ่อ
โอ้โห โอ้โห
เรียกคำนวณเนี่ย
คำนวณนี่เขามาจากงวดแล้วครับคุณพ่อคะขอถามเนี่ยค่ะจักบาท
สามงวดสามงวดมึงนึงนี่แหละ
สามงวดกับงวดมึงหนึ่งหันบ่คะ
ครับงวดนี้เป็นงวดงวดที่สี่ยังว่า ยังไงเป็นเป็นแนวทางกันทีนะ
โอ้จ้ะจ้ะเอาที่ผ่านมาสองสามงวดนั่นเขาเป็นตัวตรงเบิดบ่คะคุณพ่อ
อ๋อครับ
ตรงวัด
เยอะจ้ะจ้ะเอามามาวันนี้พร้อมจดแล้วได้ค่ะบัดนี้ค่ะ
ครับ
จ้ะ
เพราะเพื่อนเลขกันรักของพ่อนะมันมาสี่กับสอง
งวดนี้มาสี่กับสองบ่คะ
ครับอันวิ่งวิ่งสอง
เอาหนูจดแล้วได้บัดนี้น่ะ
ครับ
อันเลขหลักเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สี่แล้วก็สองค่ะ
วิ่งสอง
วิ่งสองค่ะ
สี่รอง
ล่องสี่นะคะ
ครับ
จ้า
ครับ
อันนี้บ่มีบนมีล่าง
อืม
มี บ่ว่าอันนั้นบนอันนี้ล่างบ่ว่าบ้านกันหมดเลย
จ้าว่าน้ำกันว่าใส่กันล้นเนาะค่ะเนาะ
ครับ สองเก้า
สองเก้าค่ะ
ศูนย์เจ็ด
เดี๋ยวด้วยค่ะเด้อสองเก้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะ
เก้าหก
เก้าหกค่ะ
เก้าหก
แปดห้า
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 เก้าสาม
เก้าสามค่ะ
เก้าสาม
แปดสอง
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 เจ็ดหนึ่ง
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 หกศูนย์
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 สองห้าเก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้า
สี่แปด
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 หนึ่งสี่
หนึ่งสี
หนึ่งสี่
่
เออบ่เพื่อน ตาตัวเต็งเต็งยี่เต็ง สองเก้า
สองเก้านะคะเนาะ
สองเก้า
จ้ะ
ตัวเต็ง
จ้ะ
ครับ
ตัวร่องกันหนึ่งที
ร่องมันเป็นหนึ่งสี่นะคะ
ครับ
ค่ะสุนีบนรางเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับบนล่าง
ค่ะ
บ่บ่ได้แยกเลย
บ่ได้แยกใส่น้ำกันไปเลยเนาะค่ะ
ครับ
ครับ
เอาอันส่วนมากเลยคุณพ่อนี่บ่ต้องกลับแม่นบ่คะ
บ่บ่ต้องกลับ
โอ้บ่ต้องกลับเล้ยนะคะ
โอ
ก็ก็ตัวตรงเลย
จ้าเอาจังสี่ละมัน
ครับ
ให้
ต้องค่อยคัก
ให้ไปเบิ่งแนวทางใช้กันกับของตาทองสุขจังซี่นะ
จ้าจ้า
ครับ
คือว่าของของของเพิ่นมันมาตัวใดแล้วก็บ้านนี้ ของของไผที่เขาตัวตรงตัว ใกล้เคียงไปจังซี่นะกันเพิ่นว่าสมมติเพิ่นว่าสองหกจังซี่มันเป็นออกสองแปดไปจังซี่นะ
โอ้จ้าจ้า
ครับ
ค่ะ
ว่าว่าเพิ่นพ่อ เรียนของตาทองสุขก็เรียนมาหลายแล้วแต่ว่ามันบ่พอที่นั่นหยัง
ค่ะ
บ่เพิ่นของพ่อนะโอ้กันมันมันอยู่บ้านใกล้ก็จะกันมาเบิ่งมาเรียนนำกันอยู่ล่ะ
โอ้ ค่ะค่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็สิพากันไปอยู่ค่ะคุณพ่อค่ะ
ครับ
ครับ
จ้ะ เอางวดนี้คุณคุณพ่อก็มั่นใจสองเก้าแล้วก็รองไว้หนึ่งสี่เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือว่าพ่อก็เรียนมาหลายแล้วอันสองเก้ากับหนึ่งที่เดี๋ยวนี้
เล่นไว้หลายแล้วบ่คะ
ครับเรียนไม่หลายแล้วทั้ง
โอ
โอ้เล่นไว้หลายแล้ว
ลอตเตอรี่
้ ครับ
ค่ะ
ลอตเตอรี่ก็ที่ที่ใบแล้ว
เออสองสองสองตัวนี่บ่คะสองเก้ากับหนึ่งสี่นี่ลอตเตอรี่กับเหมาแผงแล้ววะเตี้ย
ครับ
ค่ะ เอาคุณพ่อเน้นย้ำตัวเลขให้อีกจักบาทแน่ค่ะ
ฮะ
เน้นย้ำตัวเลขให้อีกจักบาทแน่ค่ะ
อ๋อก็ยังว่ากันพ่อเพื่อนกันชื่อบนบกล่างก็หนึ่งสี่กับสองเก้าเนาะบนบกล่างเลย
โอ
ค้รับ
บนบวกล่างเลยหนึ่งสี่กับสองเก้าแล้ววะที่คุณพ่อก็มั่นใจสุดๆเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขสองคู่นี้
ครับ
จ้ะ อันสิมีโค้งสุดท้ายอีกบ่พ่อจ๋าเนี่ย
บ่บ่มี
อันให้แล้วให้เลยเนาะค่ะเนาะ
แล้วเลยรถ
บ่มีซับหน้าซับหลังดึงออกดึงเข้าแม่นบ่พ่อ
บ่บ่มี
โอ้จ้ะจ้ะเอาก็ตามนั้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
คุณพ่อมีอันใดสิฝากอันเติมพ่อแม่พี่น้องมาเฮาบ่
อันไหนก็
มีแนวสิฝากถึงอัน เอฟ ซี พี่น้องบ้านเฮาบ่คะคลิปนี้หนูสิเอาลงให้เพิ่นเบิ่งคลิปแรก
มันก็คือว่านะเพราะว่ากันอันนี้มันก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลเนาะ
จ้า
ครับ
เบิ่งไปอันฟังไปแล้วก็กันความเชื่อมันแล้วแต่บุคคล
จ้า
ครับ
ถ้าผู้ใดมักตัวไหนก็ชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นแต่ว่ากันพ่อพูดของพ่อพ่อนี่มันใจเท่านี้ละฝากกัน เอฟซีละให้พิจ
จ้า
ครับ
ารณา ตั้งว่าจังไหนจังไหนก็ได้
ค่ะ
ครับ
ครับมันมันมีแค่นี้ละ
เอาจ้าก็สั่นก็รบกวนคุณพ่อซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะคะ
ครับ
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณคร
ค่ะขอับ
บและนี่ก็คือตัวเลขทั้งหมดของพ่อบุญรอดที่ผมได้เขียนสรุปมานะครับ เลขหลักมี สี่ กับ สอง เลขวิ่งมี สอง เลขรองมี สี่ นะครับ เลขบนบวกเลขล่างนั้นก็มี สองเก้า ศูนย์เจ็ด เก้าหก แปดห้า เก้าสาม แปดสอง เจ็ดหนึ่ง หกศูนย์ ห้าเก้า สี่แปด หนึ่งสี่ นะครับ สองเก้า นั้นพ่อบุญรอดนั้นเน้นเป็นพิเศษนะครับ ส่วน หนึ่งสี่ นั้นเป็นเลขรองนะครับ และตัวเลขของพ่อบุญรอดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ